ครับฝ่ายแดงครับ ไมเคิล ปออ่อนนุชครับจากประเทศอังกฤษครับ น้ำเงินครับเพชรน้ำแพร่ นิวลูกทัพฟ้าครับอิสบลู
Okay, ladies and gentlemen, another international bout. In the red corner from England, fighting out of Port of Notching, Michael Hartlow.
คู่นี้กราบเรียนเชิญครูมัดครับ ครูมัดขึ้นมอบอะไรสำหรับมวยคู่นี้เป็นกรรมการจากสมาคมครูมวยไทยครับกราบเรียนเชิญท่านครูมัดครับ นะนี่นะขึ้นมอบอะไรสำหรับมวยคู่นี้ครับ นี่ก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดในวงการมวยอีกท่านหนึ่งครูมัดขอเสียงปรบมือต้อนรับครูมัดดังๆนิดหนึ่งครับ เป็นกรรมการของสมาคมมวยไทยเหมือนกันครับ มาฮะ ใช้หนวดอันสวยงามเนี่ยขึ้นมาบนเวที หนวดใช้ประโยชน์ด้วยสองอย่างครับนอกจากจะกรองเบียร์แล้วนี่ ยังใช้กระดิกขู่เด็กๆได้อีกด้วยคิดเอาเองครับหนวดครับ ถ่ายรูปครับ ใครหล่อแม่น้ำเงินในรูปหล่อเอาการจรยาวเลยนะ ถ้าโคศกรูปหล่ออย่างนี้เสียคนไปนานแล้วครับ อาศัยว่ารูปไม่หล่อจะไปต่อคารมครับ คารมมีเป็นเข่งรถเก๋งเคยกินหมดแล้วยุคนี้ไม่ทันแล้ว นะฮะ บนเวทีครับปีกรอครับ พี่น้องครับ มวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติไทย มวยไทยเกิดขึ้นมาพร้อมกับประเทศไทยครับพี่น้องครับ ชาวต่างชาติ ศรัทธามวยไทยครับ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทย นอกจากหลงไหลศิลปะการใช้มวยไทยแล้วยังหลงไหลเทรนเนอร์ก็มีครับ หลงไหลหัวหน้าคณะก็เยอะครับไม่ยอมหลงไหลโฆษกบ้างเลย ฝ่ายน้ำเงินนี่ ดูการไหว้ครูครับสวยงามครับ เพชรน้ำแพร่ นิวลูกทัพฟ้า ส่วนนักชกอังกฤษนี่บ่งบอกเลยครับขาวกว่า จมูกโด่งกว่านะฮะเลียนแบบมวยไทยทุกอย่าง นะฮะดูผมสีหน้าสาวน้อยปะแป้ง ไหล่ซ้ายนี่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาไม่ทราบครับดูเองครับ น้ำเงินนี่ก็รูปหล่อไม่เป็นรองหล่อแบบไทยๆระบัดเข้มๆนะฮะยิ้มไปด้วยมีความสุขไปด้วย แม่รูปหล่อจริงเลยหนูเอ้ยลุงอิจฉาหน้าผากอย่างเดียวครับ ท่านดร.แสวงวันนี้นำทีมตัดสินครับต้องยอมรับว่าเป็นกรรมการที่ มีความรู้คุณวุฒิมากกว่าทุกกรรมการเท่าที่เคยเห็นมาครับนอกจากนั้นยังมีอ่อนน้อมถ่อมตนมีจริยธรรมคุณธรรมอยู่ในหัวใจอีกด้วย นี่คือการนำของดร.แสวงวิทยาพิทักษ์กรรมการชั้นยอดของชุดนี้ติดตามด้วยคุณผาทองวรวุฒินี่ก็เสริมหล่อมาอีกแรงหนึ่ง ฮะ มีความรู้ไปเผยแพร่มวยไทยที่ฝรั่งเศสคนแรกเลยครับ
Okay, ladies and gentlemen, in the red corner, from England, fighting out of Por Onnut, we have Michael Harbone. And in the blue corner, from Thailand, we have Petchnampra Luktaphah.
พี่น้องครับ มวยจะชกสนุกได้เสียนี่ คนประกบสำคัญครับพี่น้องครับที่ด้านหน้าผมนี่นะฮะ ป้อมเพชรววัฒนพลครับเป็นนำทีมประกบคู่มวยนี่ถือว่า สนุกสูสีพลิกไปพลิกมาแต่ก็น่าเสียดายครับพี่น้องครับ น่าเสียดายก็คือวันพุธหน้านี่ ไปจนถึงวัน ที่2ของมกราคมนี้ มันเป็นวันคริสต์มาสครับ มวยไทยที่นี่ตรงนี้งดชั่วคราวก่อนนะครับ26งดเพราะเป็นวันคริสต์มาสวันปีใหม่ของฝรั่ง25ของเรามันโรดครับมกราแล้วก็13เมษายนวันปีใหม่เราวันที่2มกราอีก 5-6 งดเหมือนกันพี่น้องครับ จะเริ่มมีจริงๆก็โดนครับ9มกราคมต้องติดตามครับ9มกราคมนะ ยกที่1ครับ
Round one.
The jumping front kick there from Petchnumpra in the blue corner. Attempted left hook there from Michael in the red corner from England. Solid left high kick there from Petchnumpra. Attempted jumping elbow there from Petchnumpraa Luktuupapa in the blue corner.
พี่น้องครับฝ่ายแดงนี่ชื่อไมเคิลครับไมเคิลฮารุนี่อายุ 24 ปีครับ ผู้ฝึกสอนนี่มิสเตอร์ อัจจายครับ บาบี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ เป็นมวย มาจาก จังหวัด
Big right hand there from Petchnumpra.
ครับฝ่ายน้ำเงินนี่
Good left hand of his own from Michael.
การยากมากนะครับ ผู้ฝึกสอนเพชรสงวนนะครับ สังกัดค่ายลูกทัพฟ้าครับ
The left outside fight kick there from Petchnumpra. End of round one.
เครื่องยังไม่ร้อนครับ นะฮะเครื่องยังไม่ร้อน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ เอาละครับ เรามาดูนักชกจากอังกฤษครับไมเคิลครับมุมแดง ส่วนน้ำเงินนี่ นะฮะเป็นมวยจากบ้านเราครับ และต้องยอมรับว่ามวยคู่นี้นี่ สูงต่ำดำขาวยาวสั้นเท่ากันครับแต่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นี่ยังมองไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ฝ่ายน้ำเงินชื่อว่าเพชรน้ำแพร่ อาจจะมาจากจังหวัดแพร่ ก็ได้นะฮะ เพชรน้ำแพร่นี่เป็นมวยปออ่อนนุชก็อยู่ที่แถวอ่อนนุชนี่นะฮะ ไม่กล้าอยู่รังสิตกันแล้วกัน ยกที่สองครับ
Round two. Good left hand there from Michael in the red corner. And then a right hand. Perfect kick to start the second round. Good hand from Michael. There's a pretty good left outside fight kick there from Petchnompra.
มาแล้ว
And again.
ยางครับยางระเบิดหรือเปล่ายางครับยางครับดูยางครับ
Good knee there from Michael. A good takedown in reply from Petchnompra. Good right hand there from Petchnompra. Petchnompra with those left low kicks doing the damage. And a good high kick. Takedown.
พี่น้องครับ ไมเคิลยางไม่ระเบิดเตรี จกไม่แตกอะไรเกิดขึ้นกับเพชรน้ำแพร่พี่น้องครับ หนังชีวิตดูยาวๆครับ3 ยกไม่หล่นไม่ร่วงอะไรเกิดขึ้นกับเพชรน้ำแพร่อย่ากระพริบตาครับพี่น้องครับ
Good right hand there from Petchnampra.
โอ้ยขา
That's that.
ไม่แน่ครับมวยไทยไก่เดือย โอ้ย1-2ยางไม่ระเบิดไมเคิลยางไม่แตกอะไรเกิดขึ้นกับเพชรน้ำแพร่ 1-2หลังอีกแล้ว
And we see that left low kick. Left kick there from Michael. A good left hook there from Michael. And catching to the elbows there from Petchnampra. And the round two.
ไม่มีอะไรแน่นอนพี่น้องครับ หมัดมวยกล้วยปิ้ง เรามาติดตามยก ที่3ครับ คนถือป้ายน่ารักครับเรียวบางร่างน้อยโปรยยิ้มให้สุภาพบุรุษทุกท่าน ผมเป็นห่วงท่านสุภาพบุรุษผู้ชราวัยนะฮะ เป็นโรคหัวใจนี่ ข่มใจไว้บ้าง นะฮะ มีเหตุช็อกกลับบ้านโดนตั้งกรรมการสอบที่บ้านลำบากอยู่ นะฮะ ดู3 ยก ไม่ลง ยางของไมเคิลไม่ระเบิด กระจกไม่แตก ใครแดกกันแน่ หมัดมวยกล้วยปิ้งนี่มีแน่นอนครับนักจัดรายการวิทยุบางคนวิจารณ์ตัวโน้นดีตัวนี้เด่นไปราชดำเนินไปขี่รถไปครับพี่น้องครับขากลับนักต้นมะขามกลับบ้านกลับก็หลายคนเหมือนกันนะอย่าไปยึดติดครับ นะเราไม่ส่งเสริมการพนันตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
Don't forget, ladies and gentlemen, over by the white tents tonight, we have a selection of Muay Thai merchandise available for sale. So don't forget to check out that before you leave MBK.
Also like to inform you that next week, next 2 weeks in fact, there will be no MBK Fight Night, but we will return on the 9th of January 2013. Round 3. Nice right kick there to the face.
เอาเวลานอกนิดหนึ่งครับพี่น้องครับผมย้ำไปยังหัวหน้าคณะนะฮะเรื่องนวมเรื่องกระจับมัดให้มันแน่น นะฮะมัดให้แน่นเดี๋ยวจะเป็นการทำหมันโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเรื่องกระจับนะ ยิ่งไปโรงพยาบาลอยู่นะมัดให้แน่นครับพี่น้องครับเพชรสงวนจิตวัฒน์มัดให้แน่นเรามัดให้แน่นนะครับโอเคต่อครับต่อเนื่องครับ เรื่องนี้งงครับผมก็งงเหมือนกันครับ
Good left low kick there. Oh, but a good right hand from Michael. Good knees from both fighters. Looking strong. Nice right elbow attempt there from Petchnampra.
Good left kick to the body there from Petchnumpra.
ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ไมเคิลนี่โดนเข้าไปเต็มๆนี่จมูกโก่งเหมือนคันศรเลยนะ โดนเต็มๆหน้านะครับ คู่ต่อไปครับพี่น้องครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่6นะครับ แซนด้า ศิษย์สองพี่น้องจากบราซิล พบกับวันวิสาสกสุไหงยิม62 กิโลกรัมครับ
We still have two more fights to come after this bout, including an international bout, Thailand versus Brazil. And as we speak, the red corner from England, we have Michael PER ONNUT versus in the blue corner, Petchnumpra Luktuppha.
เลี้ยงลงครับ ติดตามบนเวทีครับ ยางของไมเคิลนี่ใช้เรเดียลหรือใช้กู๊ดเยียร์ครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
Round 4. Oh, good left low kick there from Petchnumpra. Oh, and a good right kick, very solid. Oh, good left hook from Michael. Tremendous left kick there. In round 4. Tremendous left kick there. Amazing action here in round 4.
Good left hand there from Michael. Very good left kick from Petchnumpra. End of round 4.
ครับพี่น้องครับ เรามาติดตามยกที่5ยกสุดท้ายของมวยคู่นี้ อังกฤษกับไทยครับ ดูสิฮะ ว่า3 นาทีทองนั้นสำคัญชะไหน นะ ความเป็นมวยของฝ่ายแดงอาจจะน้อยกว่านิดๆแต่หัวใจนั้นก็เกินร้อยเหมือนกันพี่เลี้ยงลงครับ
Okay, ladies and gentlemen, fifth and final round, the red corner. We've got Michael from England. And in the blue corner, we have Petchnumpraa Luktuppha from Thailand. Fifth and final round.
Good right hand there from Michael.
เอาละครับอยู่ที่หัวใจแล้วนะครับอยู่ที่หัวใจแล้วโอ้ยเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงได้ไหมโอ้ยเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ ร่างกายครับร่างกายสำคัญ ผมเรียนให้พี่น้องทราบแล้วว่า ยังไม่ระเบิดกระจกไม่แตกอะไรเกิดขึ้นครับ โอเคครับ โอ้โหพลิกล็อกระเนระนาด พี่น้องครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาขอเสียงปรบมือดังๆมือนี้ครับ
The winner by fifth round stoppage in the red corner from England, Michael Harbo.
ครูบางมัดครับขึ้นมอบ ท่านพันเอกนพเก้าครับขึ้นมอบปฏิบัติพี่น้องครับผมเรียนให้พี่น้องทราบแล้วว่า3 ยกยังไม่ระเบิดกระจกไม่แตกอะไรเกิดขึ้นกับเพชรน้ำแพร่ไม่ผิดครับ กราบเรียนเชิญท่านนพเก้าครับพันเอกนพเก้าศรีบุญเรืองครับขึ้นมอบปฏิบัติสำหรับ กิจบัตรสำหรับมวยคู่นี้ครับเรียนเชิญครับ เห็นไหมฮะความดีอกดีใจนะเอาตัวแทนไปรับก่อนนะครับตัวแทนน้ำเงินมารับด้วยนะเอาตัวแทนมารับแทนนะครับ เพชรสุวรรณส่งตัวแทนมาด้วยน้อง ตัวแทนมารับแทนนะครับ ตัวแทนมารับเกียรติบัตรแทนนะฮะเพชรสุวรรณส่งลูกน้องมารับแทนด้วย นะฮะความดีอกดีใจของผู้ชนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ นะโอเคครับถ่ายรูปนิดนึงครับ
Congratulations to your winner here again in the red corner from England, Michael Harbo.
นะครับนี่คือผู้ชนะน็อกในยกนี้เอง ไมเคิล